มาครับวันนี้ผมพามาดูดีกว่าว่าตัวเกียร์ของตัว New Profia ในรุ่นปัจจุบันเนี่ยเป็นยังไงบ้างเนาะนี่ตัวนี้เป็นตัวรีโมทกุญแจนะเห็นไหม รีโมทกุญแจของตัว Hino New Profia นี่กุญแจยังเหมือนเดิมอยู่นะคล้ายๆเดิมแต่ตัวรีโมทนี่เป็นอย่างนี้ ฮีโน่อย่างนี้เดี๋ยวพามาดูตัวเกียร์ธรรมดากันก่อนดีกว่า นี่เป็นคันนี้เลยคันนี้มาเป็น8ล้อนะครับเป็นเกียร์ธรรมดาเครื่อง L9C ตัวนี้เป็น380แรงมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ360 380แรงนี่แหละ เดี๋ยวพามาดูตัวเกียร์เขากันดีกว่านี่เปิดรีโมทเนาะเป็นรีโมทกด นี่ ไปดูข้างในกันดีกว่าครับตอนนี้เราก็อยู่บนรถแล้วนะนี่ ตัว New Profia นี่ เดี๋ยวให้ดูด้านบนก่อนที่เป็นหัวสูงก่อนที่เราจะมาดูเกียร์กันนี่ หัวสูงของเขานะหัวสูงของเขานี่ ตัวเบาะนี่ตัว ที่เปิดเขาจะค่อนข้างใหญ่เลยนี่มีเก๊ะกี่อันไม่รู้ว่าเต็มไปหมดเลยเนี่ย มีเก๊ะเป็นอันใหญ่ๆเก๊ะอันใหญ่ๆอย่างนี้เลย แล้วก็มีช่องตรงกลางด้วย แล้วก็ตัวคอนโซลครับประมาณนี้นี่ตัวคอนโซลประมาณนี้ ให้ดูคร่าวๆวันนี้ให้ดูคร่าวๆพอเราจะมาเจาะตรงเกียร์นะนี่เกียร์ของตัว New Profia อยู่ตรงไหนนะที่เป็นเกียร์ธรรมดานี่อยู่ตรงนี้เลยใกล้ๆเดิมนะใกล้ๆเดิมใกล้ๆเดิมเลยแล้วก็เกียร์เป็น7เกียร์ธรรมดาเหมือนกันเดี๋ยวโฟกัสก่อนนี่7เกียร์เหมือนกัน ไม่รู้ว่าขนาดเกียร์เปลี่ยนไหมหรืออะไรไหมลองแกะดูดิมีอะไรไหม แกะไม่ได้เว้ยเดี๋ยวเป็นไรเดี๋ยวมันจะเป็นอะไรไปอ่ะก็คันเกียร์อยู่ตรงนี้เนาะก็ ตารางเกียร์เหมือนกันเลย เข้าเกียร์เหมือนเลยเกียร์ R อยู่ตรงนี้นะนี่อยู่ตรงนี้แล้วก็ไล่ไป1 2 3 4 5 6 7ปกติตัวนี้ก็เป็นเกียร์ธรรมดาก็ยังมีคลัตช์อยู่เนาะอ่ะเดี๋ยว ลองเสียบ รถดูมีหน้าจอที่เป็นเกียร์ธรรมดาเป็นยังไงบ้างนี่ เดี๋ยวเอาใหม่นี่ หน้าจอที่เป็นเกียร์ธรรมดา มีโชว์เกียร์ไหม ไม่มีโชว์เกียร์แฮะ เดี๋ยวลองเข้าเกียร์เล่นๆดูก่อน นี่มีไหมเข้าเกียร์ไม่มี หน้าจอไม่ได้บอกอะไรกับเกียร์เดี๋ยวลองกดก่อนมีอะไรไหม กดอะไรได้บ้าง กดดู ปึ๊บ นี่ ไม่มีไม่ได้เกี่ยวอะไรกับตัว ของตัวเกียร์เลยนะครับก็อยู่ตรงนี้เลยแล้วก็ในรุ่นพิเศษที่เป็นกึ่งออโต้เนี่ยเขาจะมาอยู่ตรงนี้นะนี่อยู่นี้ตรงนี้จะกลายเป็นที่ใส่บัตรเนาะแล้วจะเป็นเกียร์บิดๆเดี๋ยวผมพาไปดูกันต่ออีกทีหนึ่งเดี๋ยวพาดูรายละเอียดคร่าวๆนอกจากตัวเกียร์ก่อน นี่อันนี้เป็นเบรกมือนะวิธีการใช้เบรกมือก็ อันนี้เป็นใช้ล็อกเบรกมืออยู่ถ้าจะปลดเบรกมือก็ดึงยกขึ้นอย่างนี้ก็คือจะปลดเบรกมือเรียบร้อยนะครับเวลาจะล็อกก็ยกลงเลยก็จะล็อกเลยนะครับนี่มีนี่ด้วย ไฟ 24 โวลต์ 120 วัตต์แรงอยู่นะแต่ต้องใช้ 24 โวลต์ ก็ตัวเกียร์ดูเล็กๆเนาะ ดูเล็กๆรอบเกียร์เป็นยังไงสำหรับเกียร์ตัวนี้ยังเหมือนพวก S700 เดิมไหม โดยรวมยังเหมือนเดิมหมดนะตัวเกียร์ยังเหมือนเดิมหมด ยังเป็นเกียร์ที่เป็นเกียร์ที่ค่อนข้างเร็วอยู่เหมือนเดิมนะครับสำหรับเกียร์ตัวนี้นะ เดี๋ยวพาไปดูตัวเกียร์ด้านหลัง เครื่องกันดีกว่า ตรงนี้เป็นตัวเกียร์นะครับที่ติดกับเครื่อง AO9C ที่เป็นของ New Profia มานะครับนี่ตัวเกียร์เขาก็ตัวเกียร์ยังเหมือนตัว Euro 5 เลยนะครับยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงจากเดิมเท่าไหร่นะครับรอบเกียร์ก็รอบเกียร์เดิมเลยนี่ ไม่ได้แตกต่างกันนะนี่ตัวที่เป็น retard ด้านหลัง นะครับแล้วก็นี่ power shift ใส่เกียร์วิ่งขึ้นไปที่หัวตัวเกียร์ลูกเกียร์เหมือนกันเลยไม่แตกต่างจากตัวเดิมเลยนะ หม้อลมอยู่นู่นนี่หม้อลม มีกองเกียร์ไหมกองเกียร์อยู่นู่นเล็กๆนี่โดยรวมประมาณนี้สำหรับเกียร์ธรรมดาเดี๋ยวผมพาไปดูตัวเกียร์กึ่งออโต้กันต่อดีกว่านี่สำหรับเกียร์ออโต้นี่ก็เป็นคันนี้เลยนะครับคันนี้มาเป็นออโต้ AO9C เกียร์กึ่งออโต้ที่เป็น12เกียร์นะ โดยเกียร์ก็ยังคล้ายๆเดิมอยู่เหมือนกันแต่เกียร์ภายในหัวเนี่ยเขาจะดีขึ้นมาละดีขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยเดี๋ยวผมพาไปดูข้างในหัวคันนี้กันดีกว่า มาครับตอนนี้เราอยู่กับ ภายในของตัว New Profia ที่เป็นตัวกึ่งออโต้เนาะสภาพภายในตัวนี้ไม่ใช่หัวสูงก็จะเป็นปกติจะมีแค่นี่อันนี้อย่างเดียวนี่จะมีแค่อันนี้อย่างเดียว จะยังไม่มีเกะข้างบนอีกอันหนึ่งเพราะเกะข้างบนอีกอันตรงเนี้ยมันจะเป็นหัวสูงนะครับ ในตัวของกึ่งออโต้เป็นยังไงเนาะ ในกึ่งออโต้เขาจะเป็นอย่างนี้ครับนี่ คันเกียร์เขาจะเป็นอย่างนี้ละจะเป็นแบบบิดละจะไม่ใช่คันเกียร์ที่อยู่ตรงนี้ละนี่ จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ ตัวนี้เขาจะทำเป็นช่องเก็บของต่างหากนะครับสำหรับตัวเกียร์เป็นยังไง วิธีการเข้าเกียร์ก็คือเหยียบคลัตช์นะครับเหยียบคลัตช์แล้วก็บิดไป D ก็จะแชะเป็นเกียร์ D นะครับแล้วก็จะมี เกียร์พิเศษเนาะก็เข้าเป็น slow เอาอย่างนี้นี่เข้า slow แล้วก็เข้า N เหมือนเดิมเนาะแล้วก็เวลาเข้าเกียร์ R หรือเกียร์ R ที่เป็นเกียร์พิเศษเกียร์ถอยที่เป็นเกียร์พิเศษเนี่ยให้กดลงไปนี่ให้กดลงไป สามารถกดได้นะครับถ้าไม่กดไม่สามารถบิดได้เข้าเกียร์ถอยได้ให้กดลงไปแล้วก็บิดเป็นเกียร์ R นะครับ ก็จะเข้าเป็นเกียร์ R แล้วก็บิดอีกทีก็จะเป็น เกียร์ถอยแบบพิเศษเนาะ ประมาณนี้แล้วก็ในตัวเกียร์ของเกียร์ที่เป็น ไฟฟ้าเนี่ยเดี๋ยวเปิดให้ดูก่อน นี่อันนี้พวงมาลัยบังหน่อยนี่ ตัวหน้าจอเขาจะมีบอกอยู่จะมีบอกเกียร์อยู่เห็นไหมครับ อันนี้ลมมีไหมลมยังมีอยู่เนาะเดี๋ยวเข้าให้ดู อันนี้หน้าจอเตือนอยู่อาจจะยังไม่ได้เช็คตัวรถนะครับเข้า N เข้า D เนาะนี่บิด เราก็จะเข้า D ละ เข้า slow นี่ก็จะเป็น D slow นะครับ อันนี้เข้า N ละแล้วก็สมมุติกดเข้า R ก็กดไปแล้วก็บิดซ้ายนะครับ ก็จะเข้า R แล้วก็เข้า R เข้า R ที่เป็น slow นะ อันนี้วิธีการเข้าเกียร์คร่าวๆเนาะ อันนี้อาจยังไม่ซันรถเกียร์มันอาจจะเข้าแปลกๆนิดนึงเนาะอันนี้มันจะมีบอกเลยถ้าเป็นเกียร์กึ่งออโต้เนาะของตัวเก่าของ HINO X700 ก็มีบอกเหมือนกันนะว่าอยู่เป็นตอนเนี้ย เราเข้าเกียร์อะไรกันอยู่แต่จะบอกถ้าเป็น HINO 700เนี่ยเขาจะบอกอยู่แถวๆนี้ นี่ วิธีการเข้าเกียร์นะตรงนี้ถ้าเป็นกึ่งออโต้เขาจะไม่มีตรงนี้นะตรงนี้จะเป็นช่องเก็บของทั้งหมดเน้นกันอีกทีหนึ่งแต่ถ้าเป็นเกียร์ธรรมดาตรงนี้จะเป็นคันเกียร์เขาจะอยู่ตรงนี้เลยแล้วก็ตรงนี้จะเป็นที่ใส่ธนบัตรเอานะครับ โดยรวมประมาณนี้ ก็โดยรวมประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องเกียร์เนาะก็สำหรับที่เป็น X700 เดิมเนี่ยเขาจะเกียร์เขาจะอยู่ตรงคันเกียร์ที่เป็นเกียร์ธรรมดาทั้งหมดเลยนะครับแต่ในตัวรุ่นใหม่ที่เป็น New Profia เนี่ยเขาจะทำเป็นเกียร์บิดละค่อนข้างทันสมัยดีดูเหมือนพวกรถยุโรปอะไรละค่อนข้างดูดีเลยเนาะแต่ก็ ในอันนี้พูดเพิ่มเติมเนี่ยสำหรับข้อดีข้อเสียของตัวที่เป็นเกียร์ธรรมดานะครับแล้วก็เกียร์ที่เป็นเกียร์กึ่งออโต้เนาะสำหรับเกียร์ธรรมดามีข้อดีคืออะไรเกียร์ค่อนข้างที่จะจุกจิกน้อยนะครับเพราะมันไม่มีระบบไฟฟ้าหรือระบบอะไรมากมายนะครับก็เกียร์เป็นอะไรที่พังยากอยู่แล้วนะ ก็แล้วราคาเกียร์พวกนี้ไม่ได้แพงมากนะครับก็ จะให้ประหยัดเรื่องค่าใช้จ่ายเวลาเกียร์มีปัญหานะครับ แล้วก็ในส่วนของข้อเสียของเกียร์ธรรมดามีอะไรบ้างนะครับเกียร์ธรรมดาเนี่ยรอบเขาจะค่อนข้างที่จะเร็วมากนะครับ จะเร็วกว่าเกียร์หนึ่งของเกียร์พวกนี้ครับจะเร็วกว่าเกียร์ที่เป็นเกียร์ M009 บ้านเราอีกนะครับก็ถ้าใครจะ ถ้าพูดง่ายๆการออกตัวจะลำบากกว่ารถบ้านเราหน่อยนะครับเพราะรอบเขาค่อนข้างเร็วแต่ก็ ใช้งานปกติถ้าเป็นตัวเดียวอย่างเงี้ยไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับ ต่อมาในส่วนของเกียร์ที่เป็นเกียร์กึ่งออโต้เนาะมีข้อดีคืออะไรเกียร์รอบเขาอะค่อนข้างดีนะครับรอบเขาจะใกล้ๆกับเกียร์บ้านเราเลยนะครับ ก็เนื่องจากเกียร์เขาอะมีราคาที่ถูกด้วยนะครับเพราะเกียร์ไม่ตรงรุ่นบ้านเรานะครับก็ เกียร์มันก็จะมีราคาที่ถูกแล้วก็ เป็นรอบที่ค่อนข้างที่จะดีนะครับ ใช่บางคนก็เอามาแปลงจากเกียร์กึ่งออโต้เนี่ยเกียร์ไฟฟ้าเนี่ยไปเป็นเกียร์ธรรมดาใส่แทนเกียร์บ้านเราอยู่เหมือนกันนะครับ ในเชียงกงเขาก็มีขายกันอยู่เนาะแล้วก็ ข้อเสียเลยก็จะเป็นระบบที่มันเป็นระบบไฟฟ้านี่แหละที่เป็นเกียร์กึ่งออโต้นี่แหละเพราะบางทีเราไม่ค่อยโอเคคนไทยเราไม่ค่อยโอเคกับระบบที่มันเยอะนะครับเพราะเวลาซ่อมทีนึงอ่ะ ค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะนะครับตัวเกียร์ไม่แพงแต่ค่าซ่อมต่างๆหรือค่าช่างต่างๆที่เขาเป็นเรื่องพวกนี้จะมีราคาค่อนข้างแพงกว่าทั่วไปเนาะ อีกอย่างหนึ่ง ผมเคยบอกไว้ว่าเกียร์กึ่งออโต้เนี่ย รถที่เป็นเกียร์กึ่งออโต้เนี่ยขับค่อนข้างประหยัดจริงๆแล้วอะครับตัวเกียร์ไม่ได้ประหยัดที่เกียร์ มันจะประหยัดที่เฟืองท้ายของตัวเกียร์ของเขานะเพราะเฟืองท้ายของรถที่มาเป็นกึ่งออโต้เนี่ยเฟืองจะค่อนข้างเร็วมากผมจำไม่ผิดถ้า12ล้อที่เป็นแท่นเตี้ยจะมาเฟือง14เลยนะ14เลยรอบตกอยู่ประมาณ2รอบไปปลาย3รอบได้ ซึ่งเฟืองค่อนข้างเร็วมากแต่ถ้าเทียบกับรถบ้านเราเนี่ยเฟืองก็อยู่ประมาณอย่างมากก็เฟือง9เนาะตอนนี้เป็น941อะไรพวกเนี้ยที่ผมเห็นนะ837อย่างเงี้ย แต่ก็จะรอบอยู่ประมาณ4รอบ4รอบกว่าๆ4รอบกลางๆ4รอบปลายๆเฟืองช้าก็อยู่ประมาณ5รอบกว่าพวก842พวกอะไรพวกนี้เนาะเอาจริงๆในคลิปนี้ก็แค่ให้ดูอย่างเดียวแหละว่าเกียร์ในของกึ่งออโต้ของตัว New Profia เนี่ยโอ้โหแม่งทันสมัยมากเลย ในปัจจุบันนี้เนาะก็ใครมาดูมาชมได้ครับร้านผมอยู่นครปฐมเนอะเฮี้ยงเจริญยนต์จำกัดนะครับ